สวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากนะก็สั่งซื้อช่วงสงกรานต์อยู่นะครับนี่โปรสงกรานต์วันที่ถึงที่ สิบหก วันนี้นะครับถ้าสั่งสินค้าทุกรุ่นก็ได้โปรโปรสงกรานต์นะครับโอเคจะเป็นระบบ ซี โอ ทู นะครับปกติจะไม่มีแถมเนาะอันนี้โปรจัดให้เต็มนะครับจะเป็น เอส พี สองศูนย์สองสอง นะครับเป็นของ KWC ครับงานดีมากนะฮะสวยงามมากงานดีนะฮะมีคู่มือให้พร้อมนะครับผมมีโปสเตอร์ให้ด้วยครับให้ไปหมดนะครับผมในนี้ก็จะมีประแจเดี๋ยวเราต้องขันแก๊สพอดีผมมีแก๊สอยู่เนาะนี่ก็โปรแถมลูกปกติห้าเลยนัดให้แถมไปพันนัดเลยครับก็มีโปรพิเศษกาแฟนะครับให้ชิมนะฮะอร่อยมากครับมีประโยชน์นะฮะ ทางโภชนาการเนี่ยนะฮะผมก็ทานทุกวันฮะนี่มีเป้าสิบแผ่นครับอันนี้คูปองมาได้สามโปรก็ให้ลูกค้าไปนะฮะรุ่นรางวัลสามสิบมิถุนาแล้วก็โปรสองมีส่วนลดแล้วก็โปรสามสะสมแต้มโปรพิเศษก็ได้กาแฟครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ลูกทดสอบดู นี่พอดีน่าจะมีแก๊สอยู่น้อยหนึ่งฮะประมาณนี้ ก็ยิงแบบเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะ แล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับผม ครับอ่า ประมาณสักสามนัดแล้วกันฮะ น่าจะมีอยู่นะผมว่า โอเคมันเป็นระบบที่ไม่นั่นนะฮะไม่ blowback นะฮะ โอ้น้องมอมอยู่นู่นด้วยไม่ได้ อันตราย ยิงแค่นี้แล้วกัน ยิงข้อนี้แล้วกันเนาะ วัดความแรงไปด้วยนะฮะง่ายๆนี่ อ่าโอ้โหโอ้โหดังมาก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวน้องมอมสะดุ้งอ่าเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมสนใจ สินค้าเรื่องไหนทางบีบีกันพะเยาก็สอบถามให้เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ได้นะครับสวัสดีครับบ่ายเขาจัดส่งให้ครับ